สบายดีจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ะสบายดีตอนเช้ามื้อนี้ก็เป็นวันพระสลอยสิลงใส่บาตร อากาศยามมื้อเช้าครึ้มครึ้มคือฝนสิตก เข้าเพื่อสลอยเข้ามาแต่นา แม่ใหญ่กับคุณแม่น่ะลงเลย <laughs> มันสวยเพิ่นลงก่อนเลย ของใส่บาตรของเฮาก็สิมี มีนม มีนมกับหมากไม้ อากาศยามมื้อเช้าก็สิเงียบเงียบ สลอยย่างลง ส่งส่วนบ่แป๊บเต็มวานนี่ พอเข้ามาฮอดบ้านผู้หวา ส่งหายังบ่ทันได้ลุกลงรถว่าซั่น <laughs> มื้อนี้เป็นวันพระ คนใส่ลงใส่บาตรก็คือสิหลายอยู่ อากาศครึ้มครึ้มลมเย็นยามมื้อเช้า สลอยเขาขี่รถเข้ามาแต่หน้าเพราะว่า แม่ใหญ่กับคุณแม่ลงเลย เมื่อยขาเพิ่นว่า ย่างลง ได้ยินแต่เสียงนกเขาขัน อยู่บ้านนกหลายหลาย แต่เฮือนสลอยลงไปหาวัดก็บ่ไกล แต่เฮือนสลอยลงมาวัดแนมมาก็เห็น เบิ่งในหนทางบ้านสลอยนะ มันเป็นคลื่น รถแล่นไวก็บ่ได้ หากแต่ก็ยังแล่นไวคือเก่าแถวบ้านนี่ ของใส่บาตร เขาเจ้าคือสิลงเบิดแล้วแหละ ในบ้านนี่ใช้ไวเพราะว่ามันคนบ่หลายปานใดมันเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ เขาเจ้าใช้แต่เช้า ถ้าเป็นวันศีลน้อยอันวันพระวันธรรมดานะคนแฮ่งก็ใช้แต่เช้า ฮอดแล้ว ชื่อวัดบ้านสะลอยชื่อวัดแสงธรรมวารีราม บ้านนาหอยปังเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต คนหลาย คนหลายอยู่ อากาศครึ้มครึ้มบ่มีฮอดแดดออก หอระฆังก็ หาก็ได้ตะลัง เพราะว่ามันยากคันอันตกแต่ง คนหลายหลายมื้อนี้ มาฮอดแล้วจ้า จ๊ะเอ๋แม่ใหญ่ มาป่าเฮา
สบายดีมาแล้วดอกสวยเลย
<laughs>
ข่าวมาจะเทือกมาแล้ววะ
เข้ามาว่าลืมโทรศัพท์กลับออกไปเอาอีก แม่สาวร้อยนั่งอยู่พุ
พี่น้อง
บ่าวแป๊บน่ะบ่ได้มา
ยังบ่ลุกแต่นอน
ลุกบ่ทัน
เออ
ลงโลดเพิ่นว่า หาส่งบอกแต่เมื่อคืนนี่ แม่เพิ่นก็มา แม่บ่แป๊บยายลี
วานจนค่ำได้วาน เพิ่นไป ที่ไปใช้
แม่ใหญ่เมื่อคืนนี่เพิ่นเข้ามานอนบ้านคุณยาย
ว่าอยู่ในร้านทำเด้อเคนั่ง
มื้อนี้วันพระเพิ่นว่า เพิ่นพาเขามาใส่บาตร
อาคงไม่เท่าตุ้มเลยเด้อ
คนในวัดก็สิหลายอยู่คันถ้าเป็นวันพระใหญ่
เคแต่องค์การ
Autosurf station.
เหนือหรือ
พระอยู่ในบ้านสาวลอยนะมีองค์เดียว
Line in.
แต่กี้น่ะมีจั่วน้อยไปไสเบิดแม่ แม่
Bluetooth mode. Bluetooth connecting.
แต่กี้ จั่วน้อยไปไสเบิดบ้านเฮาคือมี
Please wait.
แต่กี้คือมีจั่วน้อยบ้านเฮานะ แต่กี้ก็มีอันมีจั่วเขาเจ้าอันออกอยู่ไปอยู่วัดอื่น เหลือแต่พระองค์เดียวบ้านสาวลอยนะ ถ้าเป็นวันนั้นพระน้อยธรรมดานะใส่แต่เช้าๆ ใส่แต่ตีโป่งเขาเจ้าลงมาจังหันแล้วก็ใส่เลย บัดนี้ก็สิได้เริ่มใส่บาตร ใส่บาตรอยู่บ้านเพราะว่ามีพระองค์เดียว บ่ได้เรียงแถวกันใส่คือในเมือง พากันใส่ไปโลด ถ้าเป็นในเมืองมันสิมี อั่น บาตรหลายองค์เขาเจ้าสิเรียงแถวกันใส่ เป็นระเบียบ
เพิ่นว่าพุทธนำบ่ก่อศาลาย่อขาผู้เฒ่าได้บุญแล ก็ถือว่าเฮามีบุญมีกุศล เพิ่นมารวบรวมได้ แต่ในหมู่คุ้มโตตตูน อันนี้ก็ ถือว่า รวบรวมเงิน รายได้นี่ก็ถือว่า เก้า รวมนี่คือว่าเงินเท่าไหร่เนาะอันนี้เป็นรวม เอ่อรวมนี้เก้าพันหนึ่งร้อย บาทกับเก้าดอลลาร์เก้าดอลลาร์นี่ก็ถือว่า บาทมาที่ไรค่าจ้าง เอ่อขุดน้ำบ่อจ้างพระเจ้าเนาะให้พระเจ้า อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ เอ่อถือว่าเงินเหลือการสร้าง เหลือ เก้าร้อยหกสิบบาทกับเก้าดอลลาร์ อันนี้คือว่ายังเหลือใน คุ้มหน่วยของผู้สมบูรณ์ อันนี้ก็จะให้สร้างไว้
ใส่บาตรแล้วก็สิพากันออกเมื่อ แม่ใหญ่เมื่ออำลัง บ่าวแป๊บชวนอันเว้ากันกับสลอยเมื่อวานนี่ว่าสิลงใส่บาตรพอเข้ามาสู่เพราะว่ายังบ่ทันได้นอนตื่น <laughs> ลงโลดเพิ่นว่า <laughs>
แล้วตัวนั้นแหละ
แม่สลอยหยาดน้ำแล้วก็สิขึ้นเมือ อยู่บ้านน่ะมีพระองค์เดียว หนาวเนาะคือฝนสิตกนี่ ลมอากาศครึ้มครึ้ม
ว่าจะไปเอาผักขี้เหล็กออกมาโต๊ะ
ไปเก็บอันนั้นเลยปะ ผักติ้ว
โต๊ะไม่ใช่นะ
ลูกชายเจ้านะ ว่าสิชวนลงมาใส่บาตรเว้ากันแต่เมื่อคืนนี้ เอามาเพิ่นเพิ่นว่านอนยังบ่ทันตื่น <laughs> จะย่างนำก้นข่อยก็ได้
โอ้แม่ท้องอันโอ้
บ่
แต่ย่างพากันย่างลงมา แม่ใหญ่เพิ่นสิมานำหลังเพิ่นท่ากินข้าว
กินข้าววัดให้อิ่มบุญเพิ่นว่า
แม่นกินข้าวอยู่วัด หวยออกมื้อนี้บ่เนาะ ฮะวันที่สิบหกบ่มื้อหกบ่ มื้อนี้หวยไทยออกแม่บ่ได้ฟันยังบ่ หลังจากซื้อคืนใส่บาตรกับมื้อนี้เป็นมื้ออันวันพระก็สิมาขอบุญขอคุณนำพระอรหันต์ในบ้านสองคน <laughs>
มาเดี๋ยวมา
แม่ใหญ่เพิ่นว่าใส่แต่ดอกไม้ก็ได้
ก็ได้ไปหาเตียน
บ่ใส่เทียน บ่ใส่เงินก็ได้
อ่า ใช่ค่ะ
สาธุสาธุสาธุ
กินลังบ่เลย
เฮ้มาพี่ฟ้า
มานั่งนะเอื้อยพี่ลูก
นั่ง ยับไป
จะมาแต่ไส บ่ น้องฟ้าสบายดีป่ะลุงไว้
สบายดีนะลูกพูนพูน
สบายดีป้า
พี่
พูน
พูนพี่ไปพูนลูก
พี่กล้องอยู่พี่
พี่
เออ
กล้องอยู่พุ่นลูก
พูน
สบายดีป้าลุง
อ่า
เออ
ขึ้นมาลินนะ
เมื่อกี้ย่องย่องน้ำนวเป็น
เอากราบแม่ใหญ่นะเบื่อร้อยก่อน
ทำไมมันอยู่ใกล้ลูกแม่
สาธุลูกหลานมาขอบุญขอคุณบ่ให้มีบาปมีกรรมขอ มีโชคมีลาภขอให้เฮ็ดหยังทำหยังก็ ให้พบให้ประสบผลความสำเร็จขอให้แม่ใหญ่กับแม่อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
จ้าตุเป็นบุญเป็นกุศลเด้อลอยเอ้ย ดีแม่
บาปมีกรรม
พระผูกแขน แขนให้ได้เงินได้ทองให้ร่ำให้รวยได้เงินได้แต่ดีต่อไปนับแต่นี้ต่อไป ลูกหลานห้างมีอะเด <coughs> อะเดพึ่งพาอาศัยได้บาทนี่อยู่กับลูกกับหลานก็ได้ให้ลูกกินมงมงไว้ลงจากเถื่อให้เป็นบุญเป็นกุศลให้พ่อให้แม่และบาทนี่มาอยู่เฮือนอยู่ชานบ่อยมีบาทมีกรรมได้บาทนี่ชาช้างเลยก็ขอให้เป็นมงคลได้บาทในวันกินจับให้อยู่ดีมีแห้งให้ได้เงินได้ทองนับแต่มีต่อไปให้ร่ำให้รวยลูกหลานก็ให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยเด้อชาธุ
มีบาปมีกรรมแล้วเนาะ
สาธุขอบ่ให้ลูกหลานบ่ให้มีบาปมีกรรมเฮ็ดหยังทำหยังผิดพลาดก็ขอให้แม่ใหญ่กับแม่ยกโทษอโหสิกรรมให้ลูกบ่ให้มีบาปมีกรรม
เป็นบุญเป็นกุศลเด้ อ บ่ให้มีบาปมีกรรม อืม อืมขออโหสิกรรมบ่ให้มีบาปมีกรรมชาตินี้ก็ดีชาติหน้าก็ดีขอให้รับให้รวยลูกหลานให้ห้างให้มีให้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ได้บาทมีหลานเอ้ยห้างให้มีชาธุเป็นบุญเป็นกุศลเอา
สาธุ
ไปไหวถึงหัวเด้อกัน วันศีลแล้วไปไหวถึงหัวบนนอนไป
สา เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศีลแล้วก็แม่สะลอยก็มาอยู่บ้านก็เลยว่าอยากแต่งอันคันขอขมาเพิ่นขอโชคขอลาภบ่ให้มีบาปมีกรรม
เออ เออให้ห้างให้มีและให้ได้เงินได้ทอง
ขอให้ยกโทษอโหสิกรรมให้หั่งให้มี
ให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยและบัดได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่และบัดนี้
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เลยเนาะ
อืมให้ได้เงินได้คำมาเต้ามาโฮมได้บัดนี้
มีเงินมีคำแล้วบัด
สาธุ
เออพ่อก็ให้ได้มาได้บาทนี้ไดุ้เงินได้คำก็ให้
สาธ
รวยแต่ซื้อไม่รวยซื้อรวย
มา
บ่ได้รวยแต่ซื้อเด้อ
รวยแต่ซื้อ
รวยหึงบ่ทันมีทันห้างนี่แหละ
แม่น้องทิพย์จับกล้องให้
ให้ชีวิตมีแฮง
ก็สิได้พากันออกหน้าบัดนี้ แม่ใหญ่มื้อแลงก็สิได้ไปวัดอีกวันศีล
เออเฮือนออกมา ไปวัดอากาศบ่แลง
พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้สาวลอยก็สิได้ออกหน้าขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจสาวลอยขอบใจ
ไปบ่ ไปค้ำเพิ่นว่าแน่ สาธุเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานเด้อทุกๆคนสาธุ
จ้า